แม่ใหญ่กูจักไปออกท่วมหัวผีตายปลายลิ้นกูก็เป็นดาบเข็นก้า ไตปืนฟ้ากูเตี้ยงบอกกัวสังสัวหะปะอุตะสัวหะ ปริสีนาเลปริสีตาไฟปริสีอิทธิฤทธิและบุญญาฤทธิ์ จงมาอภินิหารลุกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่ปราบแต่เมืองผีมาจุดาปากินมา101ภาษากูก็ปราบได้ไต้ปืนฟ้าเนี่ยหน้าแผ่นดิน เก้าลิ้นกูก็เป็นน้ำเก้ากลางกูก็เป็นน้ำแม่ใหญ่ลุกเป็นไฟ ไฟแฉนไฟไฟพญาเจ้าไฟนักไฟแสนเต๋า
ลุกขึ้นลุกขึ้นจังเห็น
คือเป็นพ่อฤาษีตาไฟประชิดประชาพร
ถ่ายไว้นำเอานี่นำ
ฮือลุกขึ้นมาดังตาหันติปะมันตะมหาสลาบดาบเทียนก้าใสวะวาดลุกเป็นไฟ สลีกันใจกูเห็นนี่กูเป่าเลี้ยวฮือมึงลุกขึ้นมากูเป่าเลี้ยวก็ฮือมากูเป่าเลี้ยวก็ฮือแจ้งกูเป่าเลี้ยวก็ฮือมีควันไฟลุกขึ้นมากูเป่าเลี้ยวก็ฮือไหลมา เทวดาท่าไหลเทวดาคือดีนางยักษ์นางพายดังอันก็ดีจงประชิดประสาทพรจงมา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 ลุกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่ปราบแต่เมืองผีมาจุดาวปราบกินมา101ภาษากูก็ปราบได้ไตปืนฟ้าเนี่ยหน้าแผ่นดิน เก้าลิ้นกูก็เป็นน้ำเก้ากลางกูก็เป็นน้ำแม่ใหญ่ ลูกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่น้ำชิปมนกูมนลงไปแล้วให้เจ้าลุกขึ้นมากูว่าแล้วให้มากูสั่งแล้วให้เจ้าลุกขึ้นมากูว่าแล้วให้เจ้ามาดังกำปากกูยาวะอีวะกูว่าแล้วกูสั่งแล้วเจ้ามามามาลุกมาลุกมานางพายลุกขึ้นมานางพายลุกขึ้นมาปริสีตาไฟปริสีนาเลศ ปุริสีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ลุกขึ้นมาให้ดังตาหัน ดังตัวข้าพเจ้าจะลุกเป็นไฟสลีกันใจกูเทนี่จักห่อไม้จะลุกเป็นไฟเผากระดานผืนนี้บารมีพุทธบารมีดังบารมีประชิดประสาทพรลุกขึ้นมาลุกเป็นไฟลุกเป็นไฟสลีกันใจ กูเทียนนี่ป่าแต่เมืองผีมาจุดาปากีมาลอยภาษากูก็ปราบได้ใจปืนฟ้าเนี่ยหน้าแผ่นดินลุกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่ป่าแต่เมืองผีมาจุดาลุกเป็นไฟ ลูกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่ปาแต่เมืองผีมาจุดาปากิมาลูกเป็นไฟดังตาหันลูกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่ปาแต่เมืองผีมาจุดาปากิมาลูกเป็นไฟลูกเป็นไฟสลีกันใจกูเทียนนี่ปาสลีกันใจกูเทียนนี่ลูกเป็นไฟไฟมามามาปินังมามาพุทธคะอินะโมริยะลูกเป็นไฟสลีกันใจ กูว่าเลี้ยวให้เจ้าลุกขึ้นมากูว่าเลี้ยวเจ้ามากูว่าเลี้ยวเจ้าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดังตาหันลุกขึ้นมาจากภาคกะกูว่าเลี้ยวจับมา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 จากภาคกะสวหะอัน
สาธุขอโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุ ขอโชคขอลาภวันที่16นี่เลย
ถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอ
นะโมพุทธายะจาภาคกะ